สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ เป็ดนักล่าจะมาแนะนำวิธีการทำเป้าซ้อม ยิงปืนนะครับ เป็นปืน อัดลม พี ซี พี เป็นปืน ลูกกรดหรือว่าจะเป็นปืนบีบีกันก็แล้วแต่ ใช้หลักการใกล้เคียงกันนะครับ ในการทำเป้าที่เป็ดนักล่าจะมาแนะนำในวันนี้ กระดาษนะครับ กระดาษ เอ สี่ ที่อาจจะใช้งานไป ด้านหนึ่งแล้ว เอามารีไซเคิลใช้งานต่อได้นะครับ อุปกรณ์ไม้บรรทัด แล้วก็เครื่องเขียน เป็ดนักล่าจะ ขีดเส้น ให้เกิดเป็น ตารางสี่เหลี่ยม หรือว่าเราจะใช้ ใช้เป็นความห่าง เยอะๆก็ได้นะครับ ทำเป็นความห่าง สอง สองช่วงไม้บรรทัด ก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครอยากจะได้ความห่างของ เป้ามากน้อยขนาดไหน ก็ กำหนด ถ้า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 มีไม้บรรทัด กำหนดตีเส้นตารางเอานะครับ ตรงนี้เอาเอาเป็นห่างสอง ห่างสอง สองช่วงไม้บรรทัด อ่า ได้เส้นสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เป็ดนักล่าเตรียมมาวันนี้ก็คือ ที่เจาะรูกระดาษนะครับ ที่เจาะรูกระดาษ หนีบ จะได้ กระดาษวงกลมขนาดเล็กประมาณ ประมาณเนี่ย สัก สี่มิลลิเมตรนะครับ ในที่นี้เป็ดนักล่าทำแล้วก่อนหน้านั้น สีสวยๆแบบนี้นะครับ เอาแปะ แปะลงไปที่ จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลาง ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ อ๋อ มือ มันเล็กจัด ถ้ามันเล็กไปนะครับ ตรงนี้แค่ แค่สี่มิล มีสติ๊กเกอร์ที่ ที่ขายเป็นเป็นแผ่นๆอยู่แล้ว ประมาณหนึ่งเซน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซน เอามาทำเป็นจุดเล็งตรงกลาง อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า วิธีที่ง่ายที่สุด นะครับ ก็คือ ปากกาเมจิก อันนี้ทุนถูกที่สุด กำหนดขนาดได้ จะเอาเล็กเอาใหญ่แค่ไหนนะครับ ปากกาเมจิก ปากกาเมจิกก็เป็นนักล่ายิงส่วนใหญ่จะใช้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก สามมิล สามมิลครึ่ง ยิงที่ระยะประมาณ ห้าสิบเมตร นะครับ ในที่นี้เป็นนักล่ามี มีเป้าที่เคยทำเอาไว้ เมื่อ ปีหนึ่งแล้วล่ะ แผ่น กระดาษธรรมดา แผ่นกระดาษ เอ สี่ ธรรมดานำมาพ่นสีสเปรย์ เป็นสีเขียวก่อน แล้วก็มาพ่นเป็น สีดำ แล้วก็เอาสติกเกอร์มาติดตรงกลาง แต่ว่าที่หายไปก็คือแนวเล็งครับ แนวเล็ง เป็นนักล่ามีเป้าที่เขาทำขายในในออนไลน์ เป้าที่ทำขายในออนไลน์ ตรงกลางก็จะใหญ่ประมาณสัก สองเซนครึ่ง ดูตรงกลางเป็นนักล่าขยับให้เล็กลง ก็จะใช้ สติกเกอร์ที่เจาะรูได้จากที่เจาะกระดาษเนี่ย เอามาติดไว้ตรงกลาง ทำได้หลายวิธีนะครับ ก็มีอีก เป้าหนึ่งก็คือที่เป็ดนักล่า สั่งปริ้น จากโรงพิมพ์ ใบละ สี่บาทห้าสิบ จะแพงไปไหมเนาะ แล้วก็ จะยุ่งยากถ้าไม่ได้จำนวนก็คงไม่ได้ราคานี้ เพราะฉะนั้นง่ายที่สุดนะครับ ก็คือใช้ ปากกา แล้วก็ ไม้บรรทัดกระดาษ เอ สี่ ที่ใช้แล้ว เดี๋ยวไปไปเทสให้ดูว่า สาเหตุที่ตีตารางแบบเนี้ย จะเกิดผลดีหรือว่า มีมีความชัดเจนในการ เวลาเราเล็งยิง จะดีแบบไหนนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูภาพจาก สโคปแคมที่เป็ดนักล่าทำขึ้นเองนะครับ อาจจะมี มุมภาพที่ พลิกกลับ เพราะว่ากระจกที่ทำขึ้นเองอ่ะจะให้จะให้ภาพที่มัน เรียกว่า กลับด้านกันกับกับภาพที่ปรากฏขึ้นจริงต่อหน้า เพราะฉะนั้นอย่างตัวเลขในในเส้นเล็งเนี่ย ก็จะ กลับข้างนะครับ เวลาเล็งนะครับอย่างที่เป็ดนักล่าได้ตั้ง คำถามว่าทำไมต้องขีดเส้นกากบาทเอาไว้นะครับ ตอนนี้เป็ดนักล่าเล็งไปที่ จุด ปากกาเมจิกที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางแค่ สามมิลครึ่ง เส้นแนวตั้งแล้วก็ เส้นแนวนอนของเส้นเล็งของ กล้องเล็งนะครับ มันจะอยู่ ทับเส้นกากบาทเหล่านี้นะครับ นี่ครับ เส้นเส้นเส้นขีด ปากกาที่มาบรรจบกัน จะบรรจบ จะทำให้เรา วางตำแหน่งหรือว่าควบคุมการ เล็งในจุดต่างๆได้ได้ ได้ง่ายขึ้น จุดเล็ก ครับนี่เลยนะครับ เส้นแนวนอนเส้นแนวตั้ง จุดตรงกลางของกากบาทหรือว่าเส้นเล็งก็จะ มาบรรจบกันอยู่ตรง ศูนย์กลางที่เราทำเป็น สี ไว้ตรงกลางอย่างชัดเจน นี่เลยนะครับลักษณะเดียวกัน เนาะ ทุกท่านลองไปทำ ทำดูนะครับ ไม่ยากนะครับ เป้ายิงที่เป็ดนักล่าแนะนำ ใช้กับกล้องเล็งนะครับ ได้ เกือบทุกแบบเลยแหละเพราะว่าเส้นเล็งโดยส่วนใหญ่กล้องเล็งก็จะเป็นเส้นแนวกากบาท หรือว่าเป็นตัว แนวตั้งหรือว่าแนวนอน ขีดมาทับกันแบบนี้มาบรรจบกันแบบนี้ นี่เลยครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ไม่มากก็น้อยครับ เป็ดนักล่าฝากไว้คลิปนี้ ขอบคุณครับ